สวัสดีครับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องไอทีกับนักรีวิวสินค้าจากบริษัท Power Buy ผมอดิเรก ทองตะขบ จาก Power Buy สาขาเซ็นทรัลพระรามสองวันนี้จะมารีวิว แอล อี ดี ยี่ห้อ SONY รุ่น เค ดี สี่สาม เอ็กซ์ แปดศูนย์ เค ครับผม เป็น New Series ไซส์ สิบสาม นิ้วของ SONY นะครับของปีนี้เลยนะครับผม ครับก่อนอื่นมาดู ไซส์จอก่อนนะครับ ตัวนี้ความสูงอยู่ที่จากนี้ถึงนี้นะครับ หกสิบสองจุดเก้าศูนย์เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของจอ นะครับ เก้าสิบสอง ขอโทษครับผม เก้าสิบหกจุดยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ความลึกก็ ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์เซนติเมตรครับผม ครับส่วนช่องต่อสัญญาณก็จะมี ยู เอส บี สองช่องนะครับ เอาไว้เสียบฮาร์ดดิสก์หรือว่าแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็ดูพวกรูปถ่ายหรือว่าภาพยนตร์จากฮาร์ดดิสก์ได้ แล้วก็ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สี่ช่องครับ พร้อมช่องต่อ เอ อาร์ ซี นะครับสำหรับต่อเข้าเครื่อง ขยายเสียงหรือว่าลำโพง soundbar นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นระบบ Android สิบ นะครับนะฮะแต่ว่าจะ รุ่นนี้จะไม่เรียกว่าระบบไอทีวี Android นะครับเขาเรียกว่า Google ที วี ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ของ ทีวี SONY นะครับ นะฮะ ส่วนความละเอียดของจอก็เหมือนเดิมครับผม อ่าแปดล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยพิกเซล อ่าฮะแล้วก็ส่วนระบบไอเขาเรียกนะครับ Apple AirPlay นะครับก็ยังมีอยู่ แล้วก็ Chromecast ก็มีอยู่นะครับ แล้วเพิ่มหลักๆ ใหม่ๆเข้ามาก็คือจะมีระบบ Smart Home นะครับตัวนี้นะครับสามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ภายในบ้านได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ดูดฝุ่นนะครับโคมไฟพัดลมนะครับ แต่ว่าขอให้อุปกรณ์ตัวนั้นสามารถเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต ได้ นะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบใหม่ของ รีโมทนะครับ ซึ่งจะเล็กกว่าเดิมนะครับ จะมี สองชิ้น อันนี้เป็นชิ้นเล็กนะครับถ้าปุ่มนี้ก็เอาไว้ไว้เสียงนะครับ กดปุ่มนี้เราพูดจากหน้าจอหลักได้เลยนะครับ แล้วก็เมนูหลักก็คือ YouTube Netflix นะครับ YouTube Music นะครับสำหรับฟังเพลงใน YouTube แล้วก็ Prime ที วี เป็นแอปดูหนังครับผม อ่าฮะด้วยระบบประมวลผลของตัวนี้นะครับ ก็ เอ็กซ์ วัน ครับ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ Processor นะครับ เป็นระบบประมวลผลหลักนะครับ ที่เอาไว้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในการแสดงภาพ นะฮะแล้วก็ระบบแม่สีหรือว่าพิกเซล ก็จะมีสีแม่สีนะครับ เป็นระบบ Triluminos Pro นะครับ ส่วนความเร็วในการแสดงภาพนะครับ ก็ สองร้อย ครั้งต่อวินาทีนะครับ Motion Pro เอ็กซ์ อาร์ สองร้อย ตัวนี้ นะครับ แล้วก็รูปแบบของลำโพงนะครับ การสร้างเสียง ตัวนี้จะใช้ระบบใหม่เป็น X Balance Speaker นะครับ จะ ทำลำโพงเป็นรูป รูปไข่นะครับ ซึ่งจะทำให้พวกเสียงเบสนะครับ ได้ลึกกว่าเดิม และเสียง surround ได้กว้างกว่าเดิม และอีกจุดหนึ่งครับใหม่ก็ สุดเลยนะครับสำหรับทีวีไซส์นี้ครับ ระบบ Dolby Atmos นะครับสำหรับคนที่ชอบชมภาพยนตร์นะครับ ตัวนี้สามารถถอดรหัสเสียง Dolby Atmos ได้เลยนะครับ ตั้งชื่อว่า Google ที วี อ่าส่วนฟังก์ชันหลักๆนะครับเพียงคุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชม นะครับ ลงชื่อผ่าน นะครับ Google หรือว่า Apple ที วี ตัวนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่ในนี้ได้ครับผม นะครับ Disney House YouTube Kids นะครับผม แล้วก็ True ไอ ดี นะครับ สามารถชมภาพยนตร์จาก True ไอ ดี ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียบเสาอากาศนะครับ แล้วแอปพลิเคชันต่างๆมากมาย นะครับ อันนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้พิเศษ หลักๆก็คือ รับประกันให้เลย สาม ปีนับจากวันที่ซื้อครับผม ไงบ้างครับกับสินค้ารุ่นนี้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สินค้ารุ่นนี้สามารถสั่งซื้อ ได้ที่ Power Buy ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านและออนไลน์ ส่วนออนไลน์สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook ไลน์สาขานะครับ หรือไม่ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท powerbuy ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เป็นออนไลน์ของ Power Buy ครับ หรือง่ายๆครับผมเพียงกด หนึ่งสามสองสี่ นะครับ เป็นเบอร์กูรูของ Power Buy Power Buy ดีดีโปรแรง แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องไฟฟ้าและเครื่องไอทีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ